สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ที่เฟนริสเหมือนเดิม แล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวของมอไคให้ฟังกัน ซึ่งมอไคนั้นในเฟนริสไม่ได้เป็นแค่ชื่อธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ยังคงมีชีวิต มอไคนั้นเป็นเทพเจ้าหมาป่าที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการเคารพบูชา และยังคงเป็นตัวละครสำคัญในพิธีกรรมและตำนานของ Space Wolf รวมถึงชนชาวพื้นเมืองเฟนริสทั้งหมด ลองจินตนาการถึงหมาป่าขนาดมหึมาที่มีสองหัว นี่คือภาพลักษณ์ของมอไค ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมรูปภาพหรือว่ารูปสลักต่างๆ หรือสื่อที่แสดงออกถึงมอไคนั้น จะเป็นหมาป่าสองหัวเสมอ มอไคได้รับการยกย่องว่าเป็นทั้งเทพแห่งความตาย และเป็นเทพผู้พิทักษ์ประตูแห่งยมโลก ที่ซึ่งวิญญาณของผู้คนที่ตายในเฟนริสจะได้เดินทางไปที่นั่น ในตำนานเทพปกรณัมของเฟนริส มอไคนั้นมีพรรคพวกที่ดุร้ายมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือหมาป่าแบล็กเมนหรือผู้คำรามแห่งความตาย แบล็กเมนเป็นสายพันธุ์หมาป่าเฟนริสสายพันธุ์หนึ่งที่มีอยู่จริง และตัวของมันนั้นมีขนาดมหึมา แต่ตำนานก็เล่าว่ามันมีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถปลุกให้คนที่ตายแล้วลุกขึ้นมาจากหลุมศพได้ด้วยเสียงหอนอันโศกเศร้าของมัน แต่ตำนานก็ยังเล่าอีกว่ามอไคและพรรคพวกของมันนั้นก็ได้ต่อสู้กับไพมาดเรมันลัส Wolf King ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับลัส แต่หลังจากความพ่ายแพ้นั้น มอไคก็ได้กลายเป็นสหายสองหัวผู้ซื่อสัตย์ของรัส และปัจจุบันก็เชื่อว่ามันได้กลายเป็นผู้เฝ้าประตูห้องโถงที่ลึกที่สุดในโลกแห่งคนตาย แต่ตำนานของมอไคนั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องในปรัมปรา แต่ก็ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมและพิธีกรรมของ Space Wolf อย่างเช่นบททดสอบของมอไค นี่ก็เป็นหนึ่งในการทดสอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่จะมาเป็น Space Wolf แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีการทดสอบที่แตกต่างกันตามแบบของค่ายฝึกต่างๆที่มีอยู่ทั่วเฟนริส แต่บททดสอบของมอไคก็เป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบครั้งสุดท้ายเสมอ ในระหว่างทดสอบนั้นว่าที่ Space Wolf จะถูกส่งไปยังพื้นที่ห่างไกลจาก The Fang ซึ่งเป็นป้อมปราการหลักของ Space Wolf โดยมีเสื้อผ้าและอุปกรณ์ยังชีพเพียงเล็กน้อยติดตัวไป พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดเพื่อหาทางกลับมาด้วยตัวเอง กลับมายัง The Fang ซึ่งก่อนที่แต่ละคนจะได้ออกไปทำภารกิจนี้นั้น พวกเขาจะได้รับการปลูกฝัง Canis Helix หรือที่ผู้ช่วย Servitor ของผมจะออกเสียงว่า
Canis Helix.
ซึ่ง Canis Helix นี้ก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานแรกสุดในการปลูกถ่ายยีนส์ของ Space Wolf ซึ่งทำให้การทดสอบนี้นั้นไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอดจากความหนาวเย็นสุดขั้ว หรือความอดอยากจากอาหารที่หายาก รวมถึงการเอาชีวิตรอดจากสัตว์นักล่าอันตรายมากมายในเฟนริส ผู้เข้าทดสอบต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง เนื่องจากการปลูกฝัง Canis Helix นั้นแม้จะทำให้ร่างกายได้รับประสาทสัมผัสเฉียบคมราวกับหมาป่า แต่ก็ต้องระวังเนื่องจากมีผลข้างเคียงจากคำสาปแห่ง Wolfen หรือ
Curse of the Wolfen.
ที่จะทำให้ผู้เข้ารับการทดสอบนั้นกลายสภาพไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าไร้สติสัมปชัญญะ และกลายเป็นหนึ่งในอันตรายที่คอยไล่ล่าผู้ทดสอบคนอื่นๆอีก ซึ่ง Wolf Lord Slaxnar ก็ได้รับชื่อเสียงนี้ตั้งแต่แรกๆ เพราะในระหว่างการทดสอบนี้เขาได้สังหารหมาป่าเฟนริสแบ็กเมนได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์นักล่าที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดของเฟนริส และเขาก็ลากหนังของมันมากลับมายังเดอะแฟง และนี่จึงเป็นที่มาของฉายาของเขานั่นเอง แต่นอกเหนือจากตำนานเทพเจ้าที่ชื่อมอร์ไคและการทดสอบของเขาแล้วนั้นก็ยังมี Wolf Lord อีกคนหนึ่งที่ได้ชื่อมอร์ไคเหมือนกัน เขาเป็น Wolf Lord ที่มีอิทธิพลอย่างมาก เขาคืออีริค มอร์ไคซึ่งเป็น Wolf Lord แห่ง Space Wolf Chapter หนึ่งใน สิบสอง นักรบในตำนานผู้บัญชาการ Great Companion ซึ่งเขาก็ได้รับฉายามอร์ไคมาก่อนแล้วอีริค มอร์ไคนั้นมีบุคลิกที่เข้มขรึงและก็ก้าวร้าวมาโดยตลอด company ของเขาชื่อว่า Son of Morkai ซึ่งมี Wolf Scout มากมาย และก็บรรดาทหารหมาป่าผ่านศึกที่เคารพในความเงียบขรึม และก็ยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยมของเขา ว่ากันว่า Wolf Lord คนอื่นๆนั้น ถ้าพวกเขายังมีความกลัวหลงเหลืออยู่ในจิตใจ พวกเขาก็คงจะกลัวอีริค มอร์ไคนี่แหละ อีริกมักจะแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเขาด้วยความรวดเร็ว และมักจะจบลงด้วยการนองเลือด จนเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง Wolf Lord ผู้สูงศักดิ์และคำว่ามอไคในอีกชื่อหนึ่งก็เป็นชื่ออาวุธในตำนานอีกด้วย มันคือขวานแห่งมอไค ขวานแห่งความตาย ซึ่งเป็นอาวุธที่โลแกนกริมนาหรือ
Logan Grimnar.
Great Wolf of Space Wolf ใช้ซึ่งที่มาของมันนั้นมันมาจากขวานพลังงานดั้งเดิมที่ถูกยึดมาจาก Chaos Champion ที่โลแกนเอาชนะได้ในขณะที่เขายังเป็นแค่ Wolf Lord เขาได้นำขวานของ Chaos Champion ไปตีขึ้นรูปใหม่ให้ได้สัญลักษณ์ของมอไคซึ่งเป็นหมาป่าผู้พิทักษ์ประตูแห่งความตาย ซึ่งอำนาจการทำลายล้างของมันนั้น ว่ากันว่าขวานดั้งเดิมนั้นถูกตีขึ้นโดยครอนตีเองเลย ในระหว่างการโจมตีระบบเฟนริส ซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันอันตรายต่อแม้กระทั่ง Demon Primarch แมกนัสและก็เป็นอาวุธเพียงไม่กี่ชิ้นที่สามารถทำร้ายเขาได้ และนี่ก็คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของคำว่ามอไคนะครับ ซึ่งก็เป็นเทพเจ้าที่มนุษย์ในเฟนริสเคยบูชาก่อนที่ Emperor จะมานั่นเอง แล้วก็ยังมีบุคคลรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆที่ใช้ชื่อนี้ด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมก็เชิญที่ช่องคอมเมนต์ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่องแมวอยากเล่ากับคลิปหน้าครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ